ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มา เออ ไปเปิดกล่องนี่กันนะครับแจกมาสองชิ้นครับ งั้นเดี๋ยวเราครับเปิดก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะ ดีเลย์ไป ไม่เป็นไรมาเปิดล่อนก่อนครับเผื่ออะไรดีมา อ่าเผื่อตำนานมาก็ดีครับ เจอราดครับอืม ได้แสนหนึ่งก็คุ้มนะ เปิด หัวหายวะ เดี๋ยวช่างแม่งครับงั้นเราเปิดเลย โอเค เปิดเลยครับ แต่ว่า ทีละอันแล้วกันอ๋อเป็นมีตำนานไทยด้วยนี่หว่า หัวสุ่ม อะไรวะ ไม่ได้อยากได้เลยตำนานไทยมาดีกว่า ครับอันนี้สุ่มนี่ โอเคเปิดกันเลย อะไรวะกะลากะลาเดนเดนเซ่ โอเคก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันครับขอบคุณครับ